สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เข้าใจว่าจะมีการอาจจะมีการพุ่งขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ผมยังมองในทิศทางที่เป็นบวกนะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะ
ก็คือมาเราก็ยังคงต้องหวังกันต่อไปนะครับ แล้วก็ ยังคงตอนนี้ก็คือเราจะต้องเก็บเป็น ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเป็นลุงลุงก็คาดว่ายังคงจะ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในคลิปที่ลุงจะเปิดให้ดูนี้นะครับ ก็ดูเอาไว้แล้วก็ใช้สติพินิจพิจารณาดูนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับ
ดูอะไร
ดูสิลูน่า ไอสัตว์กูฟังพวกเซียน เซียนมันบอกว่าตายแน่ ตอนราคาตกกูเลยไม่ซื้อ เซียนหัวกระเคียง
ต้องร้องไห้เลยเหรอ
ร้องได้ไงอ่ะ เพื่อนก็ได้กำไรกันเยอะแยะ ตอนนี้กูฟังเซียนไอ้เซียน
หลังจากเราดูคลิปเสร็จเราก็มาดูแนวโน้มนะครับของ Bitcoin กันนะครับสำหรับ Luna นั้นตอนนี้ราคาก็ยังคงอยู่ที่ประมาณเดิมๆนะครับ อยู่ที่เส้นที่เราเคยลากกันไว้นะครับ ว่า Luna นั้นอยู่ที่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองลากไปดูไปดูเส้นที่เราลากไว้หลายวันมาแล้วนะครับ จังหวะของเขานั้นก็ยังคงอยู่ยังคงคงที่ต่อเนื่องนะครับ ยังคงอยู่ที่ เส้นระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์ นะครับ คือ หนึ่ง สตางค์ยี่สิบ ช่องก็คือช่องตรง ถามว่าอยู่ตรงนี้มันจะต้องไปอีกกี่วันนะครับ ก็ต้องไปอีกประมาณสักหลายๆวันอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่มันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็ย่อตัวลงมานะครับ ที่จริงมันควรจะลงมาที่จุดต่ำสุดบริเวณนี้นะครับ เราอาจจะรอรับอีกครั้งหนึ่งที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับคือเส้นบริเวณด้านนี้นะครับที่เขาลงมา ถ้าเขาสามารถ ล่วงลงมาจากเส้น เส้น horizontal line ที่เราขีดลากเอาไว้นะครับ ก็มันก็อาจจะลงมาได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงนะครับ คือกราฟนี่ก็คือ มันขึ้นไปได้นะครับ มันมาด้านข้างได้แล้วมันก็ลงข้างล่างได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมาลงมาข้างล่างได้นี่เราต้องทำการช้อนนะครับ ช้อนทันทีทันใด ไม่ใช่ขายแล้วก็อาจจะตอนนี้ถ้าเรามั่นใจว่ามันจะมันจะลงเราก็ขายก็ได้นะครับ แต่ดูท่าทางแล้วมันก็จะสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ในกรอบเส้นตรงนี้นะครับ ก็คือเส้น ระหว่างร้อยหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ น่าจะไปได้อีกสักพักก่อนที่มันจะขึ้นไปที่เส้นถัดมานะครับ น่าจะเป็นเส้น ศูนย์จุ หนึ่งสองหก มันก็จะค่อยๆอาจจะไปด้านข้างก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ก็คืออาจจะเล่าไปแล้วก็ดราม่าไปนะครับ คือเราต้องมองย้อนหลังไปก่อนนะครับ ว่าแต่ละเหรียญการขึ้นการลงของเหรียญนั้น มันคาดคะเนได้ยาก แต่มันก็ยังคงเป็นระบบของมันนะครับ ซึ่งเราก็เอาระบบมาใช้นะครับ ลองรอรอรับนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันจะขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ มันจะขึ้นไปที่ถ้าเราเกิดถ้าเราวัดนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าดูแนวโน้มตรงนี้ก็เข้าใจว่ามันจะอยู่รักษารักษาเส้นเทรดตรงนี้นะครับ อยู่แนวร่องนี้นะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ขึ้นไปถึง ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ นี่คือเส้นเทรดของมันนะครับ ก็คือมันสร้างฐานแนวเทรดตรงนี้ก่อนนะครับ เขาจะมาสร้างฐานเส้นฐานแนวเทรดนี้ก่อน สร้างตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆด้านออกด้านข้างมาก่อนนะครับ จนถึงเวลาณจุดจุดหนึ่งที่เหมาะเจาะนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ตอนนี้นะครับดูที่ Bollinger Band ด้านบนกับ Bollinger Band ด้านล่าง Bollinger Band จะมีอยู่สามเส้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสามารถมาพุ่งผ่านพ้นตรงกึ่งกลางได้ ก็มีโอกาสขึ้นต่อ แต่ตอนนี้คือเขาอยู่ด้านล่างของกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะนั้นเส้นสองเส้นยังคงไม่บีบหากัน จริงๆ ถ้าเกิดเขาจะพุ่งขึ้นต่อนี้นะครับเขาจะต้องบีบเข้ามาหากันแบบนี้นะครับ เส้น Bollinger Band นะครับจะต้องบีบเข้ามาหากันแบบนี้ จนกระทั่งเค้นได้พละกำลังสุดๆ แล้วมันก็จะดีดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้แล้วการอ่ามัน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 ขยายออกมันกว้างออกแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้มันก็อาจจะมาด้านข้างและยังคงเป็นแนวโน้ม sideway ออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างบีบเข้ามาหากัน เมื่อนั้นจะเป็นจุดพุ่งพุ่งกระจายอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้คือคือจุดสังเกตที่เราที่เราต้องเข้าใจมันนะครับสำหรับตัวลูน่านะครับ อันนี้ก็ค่าเงินบาทก็ สำหรับลูน่าค่าเงินบาทก็ยังคงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ก็อยู่ที่ ที่ลุงเคยซื้อเอาไว้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ลุงเข้าล่าสุดไว้ที่ตรงนี้นะครับ ถัดมาเราก็มาดูตัว ยู เอส ดี นะครับ ยู เอส ดี เขาก็บอกว่าเขาจะไปสูงสุดที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดพัน เจ็ดหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นราคาตอนนี้ก็คือว่าเขายังคง ยังคง อยู่ด้านล่างของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็ Bollinger Band ก็ยังคงยังไม่บีบเข้ามาหากัน เพราะฉะนั้น แรงเหวี่ยงขึ้นไปก็ยังคงจะไม่มีนะครับ ตอนนี้เราก็รอต่อไปนะครับ ประเด็นคือถ้าเราดูคลิปเมื่อสักครู่ที่ลุงเปิดให้ดูเนี่ยนะก็น่าจะทำความเข้าใจจากคลิปตรงนั้นได้นะครับ ว่า จะมาเสียใจทีหลังนั้นก็ไม่ได้นะครับ ก็ ขอบคุณคลิป Channel นั้นด้วยนะครับ มันก็คงอยู่หมายว่าอ้างอิงจากใน Channel อยู่ในคลิปนั้นนะครับ ลุงก็จะไม่ตัดออกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ขออนุญาตนำมาเผยแพร่เพื่อเป็น อุทาหรณ์ให้ทุกคนนะครับรับชมรับฟัง อย่างให้เข้าใจกันนะครับใช้สติเยอะๆนะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับใครก็แสดงออกได้นะครับทีนี้ BTC เป็นจังหวะใดครับ จากจังหวะนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเขามีสัญญาณ short นะครับแล้วตอนนี้มันก็ยังคง short ก็คือ หลักขายออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสต่ำกว่าเดิมแล้วก็เคยมาต่ำกว่าเดิมด้วยนะครับหมายว่ายังไม่ แต่ว่าต่ำกว่าเดิมนี่ยังยังไม่ต่ำกว่าคราวก่อนนะครับยังคงสูงกว่าคราวก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่ามันยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปแล้ว สิ่งที่ลุงเห็นนี่นะครับลุงเห็นอะไรครับลุงเห็นการเปลี่ยนแปลงของของกรอบใหญ่ก็คือ linear regression นะครับ เดิมทีนั้นมันจะ sideway ด้านข้างคือมันเอียงมาทางด้านข้างแต่ตอนนี้คือมันเอียงขึ้นไปด้านบนนะครับเห็นไหมครับว่า จังหวะมันเริ่มขยายตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลุงลุงก็เข้าใจว่าลุงจะต้อง ดี ซี เอ เหรียญนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นนะครับคือเรามองภาพโดยรวมใหญ่ๆนะครับตัว linear regression เนี่ยถ้ามัน sideway down มันยังคงจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป แต่ตอนนี้คือจังหวะตอนนี้มันจะมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับ ถ้ามันพุ่งขึ้นมาได้มันจะมาที่ประมาณสัก แปดแสนแปด จุดจุดใกล้ล่าสุดถ้ามันพุ่งขึ้นมานะครับมันพุ่งขึ้นมาที่ แปดแสนแปดหมื่น ถือว่ากำไรมโหฬารเลยนะครับถ้าเกิดท่าน ท่านทำการ ดี ซี เอ ไปเรื่อยเดือนนี้ เข้าไปสักแต่ถ้าเป็นลุงลุงก็เข้าไปสองร้อยบาทเดี๋ยวเร็วๆนี้ลุงจะฝากเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ ให้ให้เห็นจังหวะมันจะต้องได้อะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยฝาก ดี ซี เอ เข้ามานะครับเพื่อจะได้สร้างกำไรให้กับตัวลุงเองนะครับ อย่างตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นจังหวะขาลงชาขาลงขาลงแต่จริงๆแล้วถ้าเราดู linear regression นะครับสังเกตนะครับมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปและถ้ายืนยันด้วย time frame week นะครับเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าราคามันเริ่มมาอ่ามันมา ถึงเส้นสองร้อยวันนะครับใน time frame week นะครับในจังหวะใหญ่ๆนี้มันก็มีโอกาสดีขึ้นไปถึงสอง สองล้านนะครับนี่นะอันนี้คือสองล้านนะครับ เดิมทีนั้นมันอยู่ที่ประมาณสักสามล้านกว่าๆนะครับแต่ตอนนี้คือจังหวะมันลดลงมานะครับแล้วทีนี้มันยังคงมีคำสั่งคำสั่งขายนะครับก็คือยังคงเป็นสีแดงนะครับขายขายลงมาแล้วมายืนเจอเส้นแรงต้านสองร้อยวันตรงนี้แล้วมันก็กดลงมาต่ำนั่นก็หมายความว่ามันมีโอกาสจะลงไม่ได้อีกนะครับถ้าดูจากนี้ก็มีโอกาสลงมาถึง สี่แสน กว่านะครับ สี่แสน บาทกว่าๆนะครับสำหรับตัว time frame week เพราะฉะนั้นถามว่าแนวแนวโน้มแบบนี้มันจะเป็นยังไงต่อ มันก็ยังคงจะเกาะเส้นสองร้อยวันไปเรื่อยนะครับอยู่ที่ ราคา เจ็ดแสน แปดแสน นะครับถ้ามันสามารถดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ มันจะดีดกลับขึ้นไปที่สองล้านนะครับล่าสุดเราก็ต้องกึ่งๆมั่นอกมั่นใจเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามันจะมาที่ประมาณ แปดแสน นะครับถ้าลุงดูแล้วลุงก็ดูคร่าวๆว่ามันจะเป็นเช่นนั้นแต่แบบนี้ลุงก็คิดว่าไม่น่ากลัวอะไรนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามันลงมามันจะลงมาที่ สี่แสน แต่ถ้ามันขึ้นไปมันจะขึ้นไปได้สองล้านถามว่าถ้าดูอย่างนี้เราทราบแบบนี้เราจะกลัวไหมครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ถ้ามันยังคงอยู่ชีวิตถ้ามันยังมันยังมีชีวิตอยู่ แน่นอนสักวันหนึ่งมันต้องไปที่สองล้านแล้วแต่ตอนนี้มันลดลงมานะครับลดลงมาแบบนี้นะครับหาทางดูจังหวะดีๆนะครับเราก็ช้อนงามๆนะครับเราก็ยังคงฝากประจำเข้าไปนะครับอันนี้ลุงไม่ได้มา เชิญชวนให้ทุกคน ฝากนะครับหรือว่าเปิดบัญชีเพื่อมาทำอะไรทั้งสิ้นแต่ลุงจะทำให้เห็นว่า ถ้าลุง มีมีเงินมีทุนแล้วลุงก็นำมาบะมาฝากเอาไว้ก็รอดูว่าลุงจะขาดทุนยังไงกันดีกว่านะครับทุกคนครับก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับลุงก็ มาพูดให้เห็นแล้วก็อธิบายให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าจะขึ้นหรือจะลงหรืออะไรยังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าลุงฝากประจำเข้าไป มันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะต้อง มีทั้ง ที่ไว้ซื้อไว้ขาย อย่างรวดเร็วเพื่อจะได้ ปรับทุนกำไรออกมานะครับ แล้วก็มีทั้งฝากประจำนะครับหมายว่าฝากเป็นเป็นรูทีนนะครับก็คือฝากฝากเป็นเป็นเป็นวันๆไปนะครับอย่างเช่นลุง มีค่าเงินเข้าทุกวันที่ยี่สิบสอง ลุงก็อาจจะฝากทุกวันที่ยี่สิบสาม สองร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับท่านก็พิจารณานะครับแล้วก็จะทำตามหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ยังไงก็ขอให้ทำยังไงก็ต้องลงมือทำนะครับท่านดูคลิปนี้แล้วท่านก็ต้องลงมือทำนะครับท่านก็จะอาจจะไปเปิดบัญชีเข้ามาหรือเปล่าก็แล้วแต่ตัวท่านเองพิจารณานะครับเราก็ยืนยันให้เรียบร้อยนะครับก็แนะนำให้ใช้บัญชีไทยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆฝากเข้ามาเป็นประจำเป็นรูทีนนะครับแล้วก็ลองดูแล้วก็ดูว่าหลังจากที่เราฝากเงินที่ที่มั่นคงแล้วก็ฝากแบบมี มีรายได้คืนกลับมานั้นเป็นยังไงนะครับท่านก็ต้องลงมือทำนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า ก่อนจะทำท่านต้องดูแล้วก็ศึกษาให้ดีใช้สติให้เยอะๆนะครับ แต่ถ้าดูจากตัวนี้นะครับราคามันก็ยังคงไซด์เวย์ลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เราก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าเงินใหม่แล้วก็ฝากตั้งแต่ราคามันลงมาต่ำๆนะครับพอเราคงราคาลงมาต่ำกว่านี้เราก็ฝากเข้าไปได้มันลงมาต่ำกว่านี้ก็อีกเราก็ฝากเข้าไปฝากฝากเข้าไปนะครับถ้าท่านทำอย่างนี้ท่านก็ถือว่าถือว่าได้ทำตามแผนขาขาฝากนะครับฝากไว้เถอะครับแล้วสักวันหนึ่งมันจะให้ กลับคืนขึ้นมาเมื่อราคามันพุ่งขึ้นไปที่ แปดแสนแปดหมื่น ทีนี้แล้วก็โอ้โหเฮเป็นเฮใหญ่ๆนะครับก็ยินดีด้วยกับท่านที่ ทำตามแล้วลงมือทำทันทีนะครับสิ่งใดก็ตามนะครับเราต้องลงมือทำทันทีเพราะไม่งั้น มันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับกลับมาที่ บี ที BTC ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับที่เราคาดเส้นเอาไว้นะครับเราลากเส้นตัดตรงนี้เอาไว้เพื่อบ่งบอกว่าถ้ามันต่ำกว่าตรงนี้ก็คือมันจะลงต่อเห็นไหมครับว่าราคาลงต่อนะครับคือพอเราลากไปตรงนี้เสร็จปุ๊บ ราคาไม่สามารถพุ่งทะลุขึ้นมาได้มันพุ่งขึ้นมาทะลุขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ย่อตัวลงมานะครับเมื่อมันย่อตัวลงมาแบบนี้ เส้นพวกนี้เราก็ไม่สำคัญแล้วนะครับเราก็ลบออกก็ได้นะครับนะครับเส้นนี้นะครับเราก็ลบออกก็ได้ไม่ใช่นะครับเส้นที่มันตัดกันไว้ตรงนี้แล้วเราก็มาขยับเขยื้อนการการขึ้นของมันนะครับขยับเส้นใหม่นะครับเราก็จะมาขยับมันใหม่นะครับเอาที่เอาใกล้ๆล่าสุดนะครับขยับเส้นใหม่นะครับก็ลากจากบนสุดลงล่างสุดบนสุดลงล่างสุดเราก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับลากไปก่อนนะครับเอานะครับเราลากลากเล่นๆไว้แบบนี้ก่อนนะครับลากให้เล่นๆไปก่อนนะครับว่าจุดที่มันตัดสัมพันธ์กันเยอะที่สุดแล้วเราก็ใช้จุดใช้จุดนั้นให้มันสัมพันธ์กันนะครับประมาณนั้นก็คือว่าถ้ามันสามารถยืนเหนือตรงนี้ต่อไปได้ราคา ก็ยังคงจะต้องไซด์เวย์ขึ้นไปเช่นนี้แต่ถ้ามันลงมาต่ำกว่านี้อีกแล้วก็ก็เป็นขาลง เราก็รู้ว่าจากจังหวะนี้มันจะขึ้นหรือจะลงนะครับดูถ้าเกิดมันขึ้นไปมากกว่านี้นะครับเราก็รู้ว่ามันจะต้องไปที่เท่าไหร่ ที่ประมาณเส้นตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับห้าร้อยนะครับคือคือจุดสูงสุดของเขา แต่ถ้ามันไม่สามารถขึ้นไปได้มันจะลงมาต่ำที่เส้นนี้นะครับคือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะขึ้นหรือจะลงไปที่เส้นเท่าไหร่ เราก็ไปดักรอที่เส้นนั้นก็ได้อย่างที่มันจะลงมาตรงนี้เราก็ตั้งซื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย พอซื้อเสร็จมันก็จะดีดสวิงกลับขึ้นไปเราก็จะได้กำไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูจังหวะเห็นไหมครับว่าจังหวะของตัวใหญ่ๆนี่ไอ้ของอ่าตัวนี้เป็นของ ยู เอส ดี นี่มันเริ่มมาด้านข้างแล้วนะครับตัว linear regression ออกมาด้านข้างนะครับ ค่อยๆ sideway ตรงๆนะครับต่างกันกับตัวของไทยนะไทยก็ sideway ขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าไทยเนี่ย จังหวะมันขึ้นนะครับถ้าตรงนี้ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นขึ้นไปนะครับของไทยนะชัดเจนกว่าถ้าเป็นของ ยู เอส ดี มันยังคงออกด้านข้างอยู่นะครับตัว linear regression นะครับนี่นะฮะถ้าเราดูอย่างนี้ราคามันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับถือว่าลุงแม่น แม่นในทำทำนองฟุกๆของลุงนะครับ ลุงก็เข้าซื้อตรงนี้ล่าสุดไว้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปดูเหรียญอื่นๆก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ ตัวที่สนน่าสนใจก็จะเป็นตัว ชิบะอินุนะครับในนี้ราคาก็มีศูนย์อยู่ห้าตัวนำหน้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนำหน้านะครับมันก็บวกกลับคืนขึ้นมาเมื่อวานก็ลงไปเยอะนะครับเมื่อวานก็ลงไปลงไปมากมายทีเดียววันนี้ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับชิบะอินุจังหวะของเขาก็คือ sideway up ก็คือ linear regression เนี่ยมัน sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้นะครับเราก็อาจจะลากเส้นเพื่อดู ฟิโบนัชชี โทเนเชียนนะครับว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับลุงลากให้ดูนะจุดต่ำสุดของมันคือเส้นต่ำสุดตรงนี้นะครับแล้วจุดสูงสุดมันคือเส้นตรงนี้นะครับและจุดล่างสุดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับก็จะประมาณได้ว่ามันจะกลับมาที่เส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับราคาจะมาที่ ศูนย์จุดศูนย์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  หนึ่งห้าห้า นะครับตอนนี้ราคามันอยู่ที่ตรงนี้นะชิบะอินุนะครับราคาสุดอยู่ตรงนี้เวลาถ้ามันจะเก็บกลับขึ้นมามันจะกลับขึ้นมาที่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวลากเส้นให้ชัดเจนมันจะกลับมาที่ตรงนี้นะครับสูงสุดของมันนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสี่ หรือ หนึ่งห้าห้า นะครับหรือ หนึ่งสามห้า นะครับนี่นะจังหวะของมันนะครับก็ถ้าจากตรงนี้สวิงขึ้นมาตรงนี้ก็ได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดท่านช้อนเอาไว้ท่านก็ได้กำไรนะครับอันนี้คือชิบะอินุนะครับทีนี้เราก็มาดูที่ KUBCOIN ของเราซึ่งมีข่าวดีบ้างอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า KUBCOIN นี่กำลังจะไปเทรดใน กระดานนอกนะครับก็อาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้แต่ตอนนี้ก็ยังคงดูๆอยู่นะครับว่าเขา ยังคง ทำจังหวะอะไรยังไงนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็มันก็ยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลากฟิโบนัชชีนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จังหวะแตะเส้นตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นไปสูงสุดนะครับสูงสุดอยู่ตรงไหนเนาะเอาลองเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ลากลงมาตรงนี้ เส้นตรงนี้นะครับแล้วเราก็หาที่สูงสุดของเขาก็คือเส้นจุดนี้นะครับคือเส้นสูงสุดของเขาเราก็จะทราบจังหวะที่เขาจะขึ้นในจุดถอดถัดไปนะครับก็คือราคาที่เขาจะมาล่าสุดก็คือจะมาที่เส้นตรงนี้ก่อนมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเขาสามารถกลับขึ้นมาที่เส้นนี้ได้นะครับที่ราคาเจ็ดสิบสองบาทได้นะครับราคาถัดไปก็คือแปดสิบกว่านะครับนี่คือเราก็กะจังหวะสั้นๆจังหวะแนวโน้มที่มันจะมันจะมีโอกาสขึ้นมานะครับเราก็พยากรณ์ไว้ก่อนเลยนะครับว่าจังหวะถัดมานะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับถ้าเขามีโอกาสพุ่งขึ้นมาได้เขาจะมาที่ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็มาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยมาที่ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทอดๆไปจะค่อยๆตามขึ้นมาตามจังหวะของเส้นของเขานะครับซึ่งเราก็ พยากรณ์ไว้ล่วงหน้านะครับว่าจะเป็นแนวโน้มแบบนี้ถ้าสามารถดีดสวิงขึ้นมานะนี่อันนี้เป็นเป็น Bitkub นะครับมาดู JFIN นะครับ JFIN เป็นจังหวะใดจังหวะก็ยังมีคำสั่งคำสั่ง long คำสั่ง short เป็นระยะระยะนะครับสลับกันมานะทีนี้ก็โอกาสนะครับในจังหวะถัดมาเราก็ลองลากได้นะครับเราลองลากตัวฟิโบนัชชีลากเข้าไปเลยถ้าเราทำได้เราก็ลากนะครับอันนี้เราลากให้รู้ก่อนในเส้นต่ำเส้นสูงนะครับแล้วก็นี่เส้นสูงสุดอันนี้ก็เส้นตรงกลางเส้นเทียบราคาเพราะฉะนั้นราคาของมันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับนี่นะครับราคาถัดมาของเขาก็จะเป็นที่เขาจะขึ้นมาเส้นถัดมาก็คือตรงนี้บริเวณนี้นะครับราคาเขาจะวิ่งขึ้นไปที่ ยี่สิบเอ็ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วถัดมาของเขาก็จะมาที่ ราคาถัดมานะครับเราดูก่อนนะครับว่าจะก็จะมาที่ราคา ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด นี่คือจังหวะในการขึ้นของเขาแต่ละตัวแต่ ท้ายที่สุดจริงๆแล้วเขาจะมาย้ำนะครับจะมาย้ำ ที่ราคาประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทนะครับราคาสูงสุดที่เขาพอจะขึ้นไปได้นะครับคือบริเวณจุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญนะครับ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสอง นะครับถึง เจ็ดแปด เจ็ดหก นะครับนี่คือจังหวะนะครับท่านก็ดูเอาไว้คร่าวๆนะครับว่าเป็นจังหวะขาขึ้นเช่นนี้นะครับราคาเหรียญทุกเหรียญก็ ยังคงเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ด้านข้างนะครับยังคงไม่บวกไม่ลบมากมายนะครับเพราะว่าดาวโจนส์นั้นลงไปสามร้อยจุดก็ดาวโจนส์ถ้าดูดาวโจนส์ก็เป็นจังหวะขาลงนะครับดาวโจนส์ก็ยังคง sideway down ลงมานะครับ อาจจะลงมาที่ประมาณ สามหมื่น ได้นะครับเพราะว่าจังหวะน่าจะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับเราไปดูตัวสุดท้ายของเรานะครับก็คือตัว ยู เอส ดี นะครับ Forex ของเรานะครับ Forex ก็อย่างที่ลุงได้วาดเอาไว้นะครับว่าจังหวะของมันจะค่อยๆทำกำไรยังไงนะครับลุงก็ว่าบอกขึ้นไปว่ามันจะไปที่สามสิบเจ็ดบาทแน่นอนมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปที่ สามสิบแปดบาทนะครับแล้วก็ ราคามันจะมาที่สามสิบตัวนี้ล่าสุดนะครับราคามันจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับอย่างที่ลุงเคยวาดไว้ก่อนหน้านะครับอันนี้ก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เราคาดคะเนได้นะครับก็คือว่าเราก็จะค่อยๆบอกบอกกันไปมันเป็นแนวนี้นะครับดูจังหวะนะครับว่าราคาสูงสุดมันจะไปที่เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็คอยติดตามกันดูกันต่อไปนะครับอย่างที่ลุงบอกเอาไว้ว่าแน่นอนว่าราคามันอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทแน่นอนพอสามสิบเจ็ดบาทมันก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปที่สามสิบแปดบาทนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับมันจะเป็นอย่างที่ลุงกล่าวเอาไว้หรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นอย่างที่ลุงกล่าวเอาไว้ท่านรู้แล้วเนี่ยท่านจะทำกำไรจากจากจากหน้านี้ยังไงก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาเอานะครับว่าท่านจะเอาไปทำกำไรยังไงจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับบอกกำไรเห็นๆนะครับจากตรงนี้ถึงบริเวณนี้นะครับคือจุดที่มันมีโอกาสที่จะเป็นกำไรให้กับท่านนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นกี่กำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วท่านจะพอทำได้หรือเปล่านะครับก็ให้ท่านพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะทำได้หรือเปล่าท่านจะทำยังไงถึงจะได้กำไรจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับที่ลุงบอกไปแล้วนะครับท่านก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับลุงก็มา อ่ามา มาโม้ให้ฟังเฉยๆนะครับเป็นสไตล์ของลุงนะครับส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อต้องใช้สติตัวเองให้มากๆนะครับก่อนที่จะตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ากำไรนั้นก็เป็นของท่านเองด้วยเงินลงทุนของท่านเองถ้าเกิดท่านร่ำรวยลุงก็ดีใจด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่าน ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ลุงก็แนะนำว่าให้ดูเอาไว้แล้วก็ฟังเอาไว้เฉยๆ หรือท่านอาจจะนำสิ่งที่ท่านพอจะเข้าใจไปไปตีเส้นเองไปวัดไปอะไรของท่านเอง แล้วก็สร้างความมั่นใจที่ตัวเอง แล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง ก็คืออยากให้ทุกคนเป็นนะครับ มันเป็นเรื่องไม่ยากนะครับ อย่างที่ลุงก็เล่ามาให้ทุกคนเห็น บางสิ่งบางอย่างลุงก็จะทับศัพท์ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราผ่านการทำงาน จากบริษัทบริษัทหนึ่งมาแล้วส่วนใหญ่เขาจะมีศัพท์ที่มันเป็นทับศัพท์อย่างเช่น อย่างเช่นอาการการ sideway นี่ครับมันก็แทนที่จะบอกว่าเป็นการ sideway ก็บอกว่าเป็นการเคลื่อนตัว จะเคลื่อนไปขึ้นหรือจะเคลื่อนลงก็จะเป็น sideway up หรือ sideway down อย่างนี้ก็คือมันเป็นการทับศัพท์ไป ถ้าเกิดท่านผ่านการทำงานมา ในโลกในในในงานที่ ถ้าเกิดเขาเรียก specialist นะครับต้องเป็นงานเฉพาะด้านนะครับก็ต้อง ก็ต้องเอ่ยกันประมาณนี้สำหรับ การทำงานนะครับ อันนี้ก็ดีตรงที่ว่าอันนี้เป็น time frame day นะครับเราก็ยังคงมีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านล่างนี่ แล้วจังหวะมันก็ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านล่าง แล้วราคามัน sideway up นะครับ นี่คือจังหวะที่มันจะต้องบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว ยู เอส ดี ที เอช บี นะครับอ่าโอเคนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าเดิมๆของเรา ราคาก็ยังคงอยู่ที่เดิมๆของเขา จังหวะมันยังบอกว่าไม่ขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเพราะจังหวะที่เราดูกันนี้ก็คือต้องดูที่ Bollinger Band นะครับว่า มันยังคงไม่ได้บีบหาตัวกันเท่าไหร่นะครับยังมันมันยังคง ห่างทางห่างอย่างนี้อยู่นะครับ มันยังถ่างขาห่างอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบเข้ามาแบบนี้ มันยังคงจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้กว่านะครับ อันนี้ลุงก็ให้ ให้การเทคนิคการดูแล้วก็ การเอะใจนะครับ การใช้การดูพวกนี้สิ่งต่างๆ นานาที่มันเคลื่อนตัวของ indicator แต่ละอย่างนี้ก็มันจะบ่งบอกเราได้นะครับ ตอนนี้มันก็ยังคง sideway รักษา ฐานเดิมๆของมันฐานเดิมมันอยู่ตรงที่ตรงนี้นะครับ ราคาคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ราคาฐานใหม่ที่มันมาสร้างก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า อะไรแต่ประมาณนี้นะครับ พอมาตรงนี้เสร็จมันก็จะสร้างฐานขึ้นไปอีกนะครับ มันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะได้กำไรท่านก็แค่ลงทุนลงมือทำนะครับ อย่าฟังเฉยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ท่านอยากจะฟังเฉยๆท่านก็ดูคลิปของลุงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ถ้ามัน ชโลมใจให้กับทุกคนได้ ลุงก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วยังไงฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วมาพบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ